สวัสดีครับ กลับมาฮะกับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนอื่นเลยฮะ เหมือนทุกครั้ง กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับสองฮะ ลิงก์ข้างล่างน้องก็จะขึ้นไว้หมดตลอดทุกอย่างฮะทุกกลุ่มทุกไลน์ Open Chat ของเราฮะเพราะว่าอะไรสำคัญสุดเลย เรามีทั้งโปรโมชั่น เรามีทั้งในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ไม่อยากให้ท่านพลาดฮะอยากรู้เกี่ยวกับการ์ดต้องเข้าไปที่เพจไหน อยากเข้ากลุ่มเบรกต้องเข้าไปที่กลุ่มไหน อยากอยู่ Open Chat ไหนเพื่อรู้โปรโมชั่นกล่องโปรโมชั่นเบรกต้องเข้าไปไหน อันนี้สำคัญสุดแล้วปีนี้เรามีกิจกรรมเรามีของแจก Trade Day 2025 ก็มีแน่นอน กิจกรรมที่ร้านก็มีแน่นอนนะเพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยคือลิงก์ตรงนี้มันจะบอกเพราะการ Follow การไลค์เลยมันไม่ได้เสียสตางค์เพราะฉะนั้นฝากรบกวนด้วยนะครับทุกท่านไม่อยากให้ท่านพลาดนะฮะพูดทุกครั้งจะพูดต่อไปจ้ะ วันนี้ทำอะไรใช่ไหมครับ แตกต่างก่อนเลยต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะฮะเป็นครั้งแรกที่เปิดกีฬานี้เป็นหนึ่งในกล่องที่มูลค่าแทบจะสูงสุดที่เราเคยเปิดด้วยซ้ำอ่ะสองอย่างคือกล่องไหน นี่เลย 50 50 Shohei Ohtani หลายๆคนงงว่าเปิดทำไมเบสบอลเอาจริงชีวิตนี้ไม่เคยดูเบสบอลครับ ซึ่งแน่นอนเมื่อโอทานิทำ record สิ่งที่ต้องตามหากันใช่ไหม ซึ่งนะวันที่ถ่ายออกไปแล้วจะเรียบร้อย Black ในบันซี่วันวันมีคนเคลมไปแล้ววันวันออกไปเพียบแล้ว ก็แอบเศร้านิดนึง กล่องอยากรู้กล่องมูลค่าเท่าไหร่ใช่ไหม ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่12,000 13,000 14,000จะสักกี่ครั้งที่ซุปจะเปิดเบสบอลใช่ไหม Who knows อาจจะได้ short print something base card something ลายเซ็นก็ได้ไหม คงเป็นไปได้ยากโคตรๆแต่ว่าเราอยู่ด้วยความหวัง เพราะอะไรเขาว่าตามที่คนไทยเรียกกันมันมีสิทธิ์ที่จะมีการ์ดเปลี่ยนชีวิต ซึ่งอันเนี้ยหนึ่งกล่องมี 10 แพ็คแพ็คหนึ่งมี 5 ใบ อย่างน้อยต่อกล่อง เขาการันตีว่าจะต้องมี1 parallel หรือ1 short print per box อันนี้คือสิ่งที่การันตี ถามว่าซุปจะได้ไหมนะหรอ ด้วยสถิติของข้าพเจ้าแล้ว น่าจะยากนิดนึงครับ แต่ว่าความหวังก็ใครรู้อะอย่างน้อย ขอ run แบบทับ5ทับ10 หรือฟลุกได้ลายเซ็น on card หรือ something ได้ไหมอ่ะ สักครั้งเพื่อให้มันคุ้มแต่เดี๋ยวลองดู ลุยครับ มา สักครั้งเลยทุกคน เขาพูดกันว่าการ์ดเปลี่ยนชีวิตเนี่ยอยากเห็นอ่ะ มาให้ดูหน่อยสิว่าการ์ดเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไง เราการันตีอย่างน้อย1 parallel ซึ่งเหมือนที่บอกฮะชีวิตนี้ไม่เคยดูเบสบอลไม่เคยเปิดกล่องเบสบอลแต่ว่าตอนนั้นมีคนถามว่าเอาไหมเราก็เลยสักครั้งอยากลองเปิดดูได้ทำคอนเทนต์ด้วยถูกไหมฮะพวกนะ12ป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ซองกล่องเท่าไหร่14,000เหรอ มาลุยให้ทุกท่าน เปิดมา parallel จะอยู่บนสุดเลยปะ อ๋อแป๊บนึงนะ อันนี้ทิ้งให้ก่อน อ๋อ มันจะมีวันให้เหรอ4 เดือน 23 5 เดือน 5อ๋อ 4 เดือน 5 5 เดือน 4แล้วคำถามคือ แล้วซุปจะรู้ไหมว่า อันไหนคือ short print นั่นแหละคือคำถาม ไม่เคยดูใครเปิดเลยด้วยเนี่ยจริง8/20เดาว่ามันต้องมีรายละเอียดบอกข้างหลังมามี Most player with 50 home runs and 50 stolen bases once again established a category of one record breaking pioneer stands as the lone member of the 50-50 club. 50-50 พวกนี้คือคง base card ใช่ไหมล่ะ แต่การ์ดเขาเป็นกระดาษนะ ไม่ได้เป็น chrome ไม่ได้เป็นอะไรนะ คือเราจะรู้ยังไงไหนคือ short print น่าจะมีความแตกต่างทุกคนให้เดานะ ตอนนี้เบสบอลก็ไม่รู้จักอะ <laughs> ไม่เคยดูเบสบอลเลย เจออะไรที่มันแตกต่างแล้วเราน่าจะรู้เองแหละทุกคน จะมีวันต่างๆที่เหตุการณ์เกิดขึ้นถูกไหมเอ๊ะ อันนี้คงแค่ base card มั้ง So far ยังไม่เห็นเลยนะ ไม่มีอะไรที่แบบ แตกต่างเลยจริงๆ นอกจากมันอยู่ตรงเนี้ย นี่ก็เกินครึ่งทางแล้วนะ ซึ่ง base card พวกนี้เขาน่าจะ population น่าจะเยอะจัด อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วครบเซตไหมหนึ่งกล่องนี่ครบเซตไหมสี่ซองสามแล้ว ยังไม่เห็นเจออะไรเลยทุกคน /12/5เนี่ย45 37 36 what unless มันมี short print ที่เราไม่รู้อะ16 9เนี่ย49 42 39เหลือสองซองแล้วไม่เห็นเจอ run เลย หรือ run ไปแล้วเราไม่รู้วะ นั่นนะเดตื่นเต้นนะเนี่ย ว่างเปล่าอ่ะกล่องเนี้ย จะแม่นถึงขั้นอยู่ในซองสุดท้ายเลยเหรอ หรือ run ไปแล้วกี้ใครทันดู run ปะไม่เห็นมีอะไรเลย โดนหลอกปะเนี่ย ผมโดนหลอก อ๋อ นี่เหรอ อันนี้แตกต่างเหรอ damage ด้วยอ่ะ อันนี้เหมือนจะแตกต่างมัวไม่แตกต่างเลย
ไม่
ไม่เห็นมี run เลยทุกคน Short print per box ดูยังไงอะ short print อะ อ๋อ โดนหลอกปะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน ต้องไปตามหา short print หรอ เพราะว่าซุปไม่ได้ run นี่ อะไรกัน มีใครรู้เรื่องไหมเนี่ย ผมโดนหลอกหรือเปล่า ไม่รู้จริง ยังไม่ได้ดู อเลสมี run ที่เราไม่รู้อ่ะทุกคน ดูไม่ออกจริงครับ จริงเหรอ เป็นคนที่โชคดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย no idea เลยในลอง search Google ดูดิทุกคนว่า <laughs> short print โอตานี่50-50เป็นยังไง แต่ซุปไม่ได้ run นะทุกคน ผมโดนหลอก ไม่รู้อะไรจริง no idea ทุกคนว่าดู short print จากไหนต้องไปไล่หาข้อมูล แต่ทุกแบบมันดูเหมือนกันหมดนะเอาจริงณจุดนี้ เศร้าแท้ครับหมื่นกว่าบาทเหมือนจะได้ของ error ไม่มี parallel ไม่มี short print นอกจาก short print อยู่ในเนี้ยแต่มันไม่มีอะหาไม่เจอ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ไม่รู้ว่าท็อปเห็นวิดีโอนี้แล้วท็อปจะเดี๋ยวจะลองส่งให้ท็อปดู แต่เนี่ยครับเพราะนั้นอย่าลองอยู่ที่บ้านนะครับเป็นไงฮะอันนี้ไม่ต้องให้คะแนนซุปด้วยครับ เพราะว่าให้คะแนนตัวเองได้ว่าเต็ม10จะได้เท่าไหร่ น่าจะรู้กันอยู่ เพราะว่า มือกระบาดไม่มี parallel ไม่มีอะไรเลย แต่เนี่ยฮะเหมือนที่บอกเปิดให้คนดูว่าใช่แหละ มันมีบางคนที่ได้การ์ดเปลี่ยนชีวิตยิ่งสมมติคนที่ได้ Black Dynasty 101 โอเค บางใบเป็นแสนเป็นล้านนะมีแน่นอน แต่หลายๆกรณีเจออย่างนี้เข้าไปถามว่าทำเรื่องได้ไหมได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าท็อปจะทำยังไงในกรณีนี้เหมือนกัน <laughs> ต้องลองดู แต่อันเนี้ยไม่มีอะไรจริงๆ แต่โชคดีว่านี่เราถ่ายวิดีโอมาตลอดทำเป็นคอนเทนต์ด้วย ความเสี่ยงเรียกว่าความเสี่ยงในการเปิดกล่องแล้วกัน อาจจะขำนิดนึงถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงนิดนึงเพราะนะแต่อยากให้ทุกท่านลองคอมเมนต์มาดูว่าเอ้พี่ทำไงได้บ้าง พี่มี follow up ไหมผมเคยเจออย่างนี้มากับตัวเคยเจอ error box ซึ่งการฟุตบอลเองก็มี error box กันอยู่ประจำเหมือนกันแต่อยากฟังความเห็นทุกท่านเกี่ยวกับอะไรประเด็นพวกนี้เหมือนกันไหนๆเราก็เจอในกรณีนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่ก็ดูเป็นตัวอย่างซะ <laughs> อย่าพยายามหาการ์ดเปลี่ยนชีวิตเยอะครับ เพราะว่าการ์ดมันมีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตายฮะ มันเป็น nice to have ไม่ใช่ must have อยากให้คอมเมนต์กันมาข้างล่าง ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวมาเปิดกล่องอะไรใหม่ ติดตามครับสำคัญสุดเลยฮะ ทุกโซเชียลมีเดียเรา เพราะว่าเรามีทั้งโปรโมชั่น เรามีของกิจกรรมมากมาย วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ